เอาละก็ขอสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผม ในเกมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว texture pack One Punch Man นะฮะนี่ ก็ นี่ไปดูกันเลย ไหน นี่ฮะ เดี๋ยว โอ้โห ขนแกะก็ อันนี้คืออะไร อ๋อ เราจะมาดูพวกแร่กันนะฮะ พวกแร่ ที่ผมรู้นี่แร่ diamond มันน่าจะเป็นสีแดงนะ สีแดง นี่ก็อาหารนะโอ้ยไข่มันมีหน้าด้วยเว้ย ไข่มีหน้าด้วย นั่นแค่เป็น texture pack เดียวนะอันนี้คืออะไร อ๋ออันนั้น อะไรวะที่มัน snowball นี่ก็เป็นถัง นี่ในชุด diamond ฮะ ชุด diamond เดี๋ยวลองใส่ก่อน ชุด diamond ปึ๊บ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 มา เดี๋ยว นี่ กดไม่ได้เรื่องอะไรเลย นี่ ใคร โอเคเลย งั้นเราก็ดูดาบนะดาบมันจะ เหมือนคล้ายๆโจรสลัดอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ งง น่าจะเป็นดาบหินเอ้ยดาบเหล็ก น่าเป็นดาบเหล็กนะอันนี้น่าจะเป็นดาบไม้ อันนี้ก็ดาบหิน ดาบ ไดมอนด์อ่ะแล้วทำไมชุดมันแม่งเป็นสีแดงวะ แม่งพอครับแม่งกลายเป็นสีฟ้าเลย ไหนอันนี้อะไรอีกวะ นี่ดูขนแกะมันก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นี่ diamond นะ มันคือ diamond นะฮะ เอ้ย redstone เหรอ นึกว่า diamond เอ้ย สีมันมีคนละแบบกันว่า เดี๋ยว ออกมา แล้วก็ ออกมา ออกมา เฮ้ยมันเหมือนกันปะเนี่ย น่าจะเหมือนกันเอานี่มาแทนแล้วกัน นี่มา แล้วก็ หมดแล้วเหรอ แล้วแร่ทงแร่ถ่านมันไปไหน นี่ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ใครนี่จะเป็นแร่ทั้งหมด ในนี้น่าจะเป็น redstone ใช่ปะ redstone นี่ น่าจะเป็น lapis ปะ lapis หรือเหล็ก นี่น่าจะเป็น emerald นะ นี่อันนี้คือเพชรนะฮะ เพชร มันจะแตกต่างกับ redstone เพราะ redstone มันจะมีแสง แล้วก็จะมีอะไรขึ้นมานะ โอเค แล้วนี่ก็น่าจะเป็น อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเป็นถ่านนะ แล้วถ้าอันนี้เป็นเหล็ก อันนี้มันจะเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคิดก่อนฮะ แร่ทั้งหมดที่มีก็ ถ่าน เหล็ก หิน เอ้ย หินไม่เกี่ยวนะวะ ถ่าน เหล็ก emerald อะไรอีกวะ diamond redstone lapis lapis แล้วก็ทอง ทอง อันไหนมันเป็นทองวะ อันไหนวะเนี่ย ไม่รู้เลยเนี่ย โอเคช่างมันนะ ไม่รู้คือไม่รู้ แต่ผมชอบดาบมากเลย ดาบมันเป็นมีดสั้น มา ไอ้แกะน้อย ให้คอซะดีๆเจ๊โอ้โห ก็มันเป็นดาบ diamond นี่นะ ส่วนวิธีการดูแบบเป็นอันนี้ก็คุณต้องลง mod ตัว M นี้มานะฮะ ตัว M นะ mod ลง mod ตัว M แบบอัปเดตมานะฮะ ค่ะ โหลดได้จากไหนฮะ Play Store ฮะ โหลดได้จาก Play Store เลยนะฮะ mod ตัว M นี้ แล้วก็มาปรับเอาเองนะฮะ แล้วมันก็พอใส่แล้วพอถืออะไรพอไฟอะไรมันก็จะมีขึ้นอย่างนี้มาให้นะฮะ โอเค เนี่ย เดี๋ยวขอเป็นชีวิตเราก่อน Survival เนี่ยเป็น Survival นี่สมมุติฆ่าไก่ปึ้ง ไอ้หลอดตรงนี้จากเป็น61ก็กลายเป็น60นะฮะ นี่ มันก็จะ ช่วยดูได้นะฮะ เรียบร้อยโดนแดก เนื้อวัวนี่ โคตรเหมือนเนื้อวัวมากเลยนะฮะเนี่ย ก็ เป็นอันจบการรีวิวนะฮะ จบเพื่อไวเลย เอ้ยมันผิดอัน ผมก็ไม่รู้นะปรับอะไรอะไรเป็นอะไรสักเท่าไหร่อ่ะ ฮะน่าจะอย่างนี้ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะส่วน texture pack ก็ลิงก์ texture pack อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ โอเคนะฮะเอาไปหาโหลดกันแล้วก็ลงฮะเดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันเลยนะฮะ โอเคนะฮะพอเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม 0.4.1 โอเค คุณต้องโหลด BlockLauncher มานะฮะโอเคคุณก็กดไปที่ BlockLauncher แล้วเข้าไปที่ Texture Pack แล้วก็นี่แล้วก็หาไฟล์ที่เราเก็บ Texture Pack ไว้นี่แล้วก็กดไปที่ Texture Pack One Punch Man โอเคแล้วมันก็เป็นรูปอย่างนี้แล้วก็กดออก แล้วมันก็จะ เป็นรูปอย่างนี้เลยนะนี่เป็นรูปอย่างนี้เลย โอเคนะฮะลงไม่ยากครับง่ายๆเลยนะฮะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะฮะเอาไปเล่นกันได้เลยโอเค